อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะเนาะ ทำให้มันดีที่สุด พี่โอไปไหนเนี่ย โฟยังจะมาหัวเราะอีก โอ้ย เธอจะมาอ้อนกันตรงนี้ฉันอิจฉา อิจฉาเขาจูงมือกัน ทักทายบูดาบี้ ใครเนี่ยเนาะ บี ยู เอส อ่านว่าอะไรวะ บูส หรืออะไร บัส บัส เออ ชื่อบัสเหรอ สวัสดีครับ พูดผิดชีวิตเปลี่ยน คุ้นๆนะ ถ้ายายพูดไม่ผิดก็ไม่ใช่ช่องยาย เออ ยายเป็นคนแบบ พูดไม่รู้เรื่องเนาะ จริงๆ เพิ่งจะมาคิดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องจริงๆนะ บางทีย้อนดูคลิปอ่ะ อ๋อ อีนี่มันพูดไม่รู้เรื่องนี่หว่า เออ ยายลองเป็นท่านผู้ชมบ้างอ่ะ ลองเป็นท่านผู้ชมดูคนนี้สิ ดูคนนี้ คนนี้ ดูคุณแก้วเขาหน่อยว่าคุณแก้วเขาทำอะไรบ้างแต่ละวันน่ะ ไปย้อนดูอ่ะ ไฮไลท์อ่ะ เออ คุณแก้วนี่ก็พูดไม่รู้เรื่องเนาะ อืม เขาป่วงๆยังไงวะ สวัสดีค่ะ เป็นผู้ติด อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาคุยกันได้เนาะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ช่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็คุยแบบนี้แหละ อาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเพราะเนาะ แต่ว่าจริงใจนะคะ มาคุยกันได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเลย น้องใหม่ บัส ชื่อบัสใช่ไหมอ่ะ หรือชื่ออะไรคะ ยายแนะนำตัวว่ายายชื่อยายคนสวย เขาจะ เขาจะเชื่อไหมวะ ยายชื่อยายแก้ว พี่แก้วหรือว่ายายแก้ว ก็ได้ตามใจแล้วแต่จะเรียกเลย ขอให้ไม่ด่าก็พอ สวัสดีน้องบัส กามเทพน้อย สวัสดีครับ เลิฟเจ็ด ขอบคุณมากนะครับ เดือวันละนิดวันละหน่อยเลย เราก็ทำไปให้มันมีความสุขเนาะ ถ้าได้วันละยี่สิบวันละสิบกว่ามันก็โอเคนะ ป๋าบอล สวัสดีครับ มาถึงก็เป็นรูปแบบนี้ ยังเหลือเยอะไหมยาย ก็เหลือเท่าเดิมอะนะ ห้าร้อยกว่า แต่ว่ามันก็ค้างห้าวันไง ยายว่ามันน่าจะเหลือสี่ร้อยกว่าแล้วแหละ เออ แต่ก็ประมาณกลางเดือนหน้าเนาะ อุ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบหกแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เรามาฉลองวันเกิดเราด้วย มาฉลองวันเกิดยายด้วยการประสบความสำเร็จ ยายว่ามันไงมันต้องได้สำเร็จอยู่แล้ว สวัสดีครับน้องบัสนั่น ป๋าโอ สวัสดี อืม ป๋าด้วย โอ้ โอ้ย เหนื่อยกับป๋าโอ ป๋าโอเอ น้องบัสน้องไม้ดีครับ มีน้องไม้ด้วยเหรอ ใครวะชื่อไม้ น้องบัสมาคุยกันได้นะ เหนื่อยเหมือนกันยาย ใช่เหนื่อย แต่ยายก็ไม่เท่าไหร่หรอก เฉยๆไม่ค่อย ถามว่าเฉยๆไหมก็ไม่เฉยๆหรอก แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ได้มันก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร บัสนี่แหละ ผมชวนมาห้องนี้ อ๋อเหรอ อืม มาคุยกันเลยบัสครับ ผู้หญิงผู้ผู้ชายน่าจะเป็นผู้ชายอะเนาะ บัสนี้แหละ ผมชวนมาห้องนี้ อืม ชวนมาคุยกันใช่ไหมอ๋อ ไม่มีคนคุยด้วยก็เลยชวนเพื่อนมาคุยห้องนี้ อ๋อ น้องไปหาอะไร ถอนสักหน่อยแล้ว ต้องไปหาอะไรถอนสักหน่อยแล้ว จังงี้มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน ถึงจะหวะ ถึงจะสวง เขาเป็นผู้หญิง อ๋อ อืม เขาเป็นแฟนหรือเปล่า ไปแล้วนะพี่โอ้ โอ้ สมควร สมควรแก่เวลาแล้วเธอ นานไปแล้ว ไปแล้วนะยาย ไปแล้วนะพี่เพชร อ๋อ โอเค ผมมีตะปูนะป๋าเพชร ผมมีตะปู ตะปูอะไรทำไมอ่ะ ก็ ก็จุดๆด้วยนะ อ๋อ เหมือนคนนี้หรือเปล่าที่ลงรูป ชื่อบัสเนี่ย ครับน้องโฟ เนี่ยถ้ายายออกกำลังกายทุกวันมันก็จะไม่เหี่ยวนะเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ยายลดเยอะไงมันก็เลยเหี่ยว ถ้ายายต้องถ้าออกกำลังกายหน้าไง